โอเคครับ อืม โอเค ถ่ายเรียบร้อยอ่ะ วันนี้ก็อยู่ B'ass Takanashi นะครับ วันนี้ก็ มาสอนการ อ่าอะไรมาสอนการวิธีใช้ อ่ะ มาสอนวิธีใช้เกี่ยวกับโปรแกรมนี้ที่ผมถ่ายวิดีโออยู่นี่เองฮะ โอเค ซึ่งเนื่องจากว่าผมมัน ถ่ายแบบแล้วก็ตั้งค่าไม่ได้นะฮะ เลยต้อง เป็นการชัตเตอร์เอา นะฮะ แล้วก็เออมันมี ก็ คนรุ่นน้องนะฮะเขาขอนะอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลย เนี่ย อืมถ้าเราจะเข้าการติดตั้งเอ้ยไม่ใช่การตั้งค่านะฮะการตั้งค่าจะอยู่ในนี้ฮะผมนี่ก็ นี่ครับกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี เอ้ย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด อ่ะ ขึ้นมาแบบนี้ อ่าอันนี้คือรูปแรกนะ แถบตรงนี้ <coughs> เรา อันนี้คือ ด้านของการวิดีโอนะฮะด้านของการถ่ายเนี่ย กราฟิกอ่ะด้านของแกลเลอรี่นะฮะ เอฟ พี เอส ควร ถ้าแบบปกติคือ ก็ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะแล้วก็ คุณภาพคุณภาพของภาพก็ของผมนี่คือใช้ปานกลางนะแล้วแต่ใครจะ ใช้บางทีก็ใช้ระดับไอ้นี่ไป เอช ดี เลยจัดไปก็ไม่ว่าอะไรกันนะฮะ อืม ส่วนนี้ก็ อันนี้มันคืออะไรวะอืม อ่าอันนี้ช่างมันเถอะเพราะตัวนี้มันไม่สำคัญนะ เนี่ยมันจะมีอยู่แบบเป็นโหมดเกมเนี่ยคือ เอาไว้เฉพาะเราถ่ายเกมโดยเฉพาะนะฮะเวลาปุ๊บเข้าเกมเอ้ยไม่ใช่เราต้องกดเข้าโปรแกรมนี้ก่อนแล้วก็เข้าเข้าเข้าตามที่เกมนะฮะแต่ถ้าเรามันมีแบบเป็นโหมดอยู่ฮะ เดี๋ยวเอาไว้ผมถ่ายทีหลังอีก <laughs> โอเค แล้วก็อันอันเนี้ยอันสุดท้ายนี่คือ เป็นการ เลือก เป็นการเลือก หน้าจอนะฮะ หน้าจอแบบว่าเราจะถ่ายขนาดไหนอย่างเช่นผมต้องการถ่ายแค่ เนี้ยแค่รูปของ รีอาสเตน โคโยตี้อุ้ย เอ่อเป็นโคโยตี้แหละ นะครับก็แค่นั้นนะ โอเคต่อไปก็รูปที่สอง โซนอ่ะส่วนอันแถบบนเนี่ยคือไมโครโฟนนะเราตั้งค่าการพูดเสียงไมค์ นะตั้งค่าเสียง ไมค์เวลาเราจะพูดให้ได้ยินทั้งสองข้างอย่างเช่นหูฟังเราพูดปุ๊บเราจะได้ยินแค่ซ้าย แล้วก็ขวาอันนี้หนึ่งบวกสองคือซ้ายขวาเราได้ยินทั้งสองข้างอ่านะอันนี้คือไม่ต้องไปจำเป็นส่วน audio เวลาเราถ่ายแล้วเราพูดด้วยเนี่ยให้ เสียงมันตรงกับภาพเปล่า นี่ครับสามสิบสอง สาม สามร้อยยี่สิบ เค บี อันนี้คือตามที่ผมตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะส่วนไปอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ผิด <coughs> จี เอฟ การ เอ่อ การถ่ายต่อเนื่องของภาพ ก็อย่างที่ว่าแหละ ระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ได้ นะ แต่ของผมมันกระตุก <laughs> เลยเป็น สิบห้า พอ เป็นเฉพาะโหมดในการถ่ายรูปนะ แบบชัตเตอร์ไม่ใช่ไปถ่ายคลิปเลยประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็การเลือกไซส์ เลือกไซส์ขนาดว่าเราผมอยากจะถ่ายคนในโกเต้นตูดดึงตูดดึงเนี่ย ไม่ใช่ ก็เป็นการเลือกไซส์เหมือนกันที่ผมบอกอันของ อันนี้แหละ อ่านะ อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะ เสียงอันเนี้ย มาอัน <laughs> ไม่เสียงดังอะไรนี่แค่กดอันนี้กดเบาๆเนี่ย อ่ะ ต่อไปก็อยู่ที่ hotkey อ่ะ อันนี้คือการ อันนี้คือปุ่มกดแบบว่าอะไรอ่ะ อันนี้ปุ่มกดแบบว่าเราเข้าเกมอยู่ใช่ไหม เข้าเกมอยู่แล้วเราอยาก ยังไม่รู้เราจะถ่ายตอนไหนอ่ะ เออ แบบแบบว่าเราเข้ากดเข้าโปรแกรมนี้แล้วใช่ไหม อ่ะ ปุ๊บกด เอฟ สอง มันก็จะเป็นการเริ่มถ่าย พอเราจบคลิปก็กด เอฟ สอง อีกทีนึง อ่ะ ก็เป็น มันก็ไฟล์ที่เราถ่ายปุ๊บก็จะไปอยู่ที่ ไฟล์เราเก็บไว้นะ อ่ะ ถ้าพูดถึงไฟล์เราเก็บไว้เนี่ย นี่ฮะ อยู่ตรงโหมดเซฟ แล้วก็มาเลือก ไฟล์ที่เราจะเอาไว้นะ อย่างเช่นผมไว้ในได้ดีเบส Takanashi เบสในคลาวนะฮะ เอาไว้ในนี้นะ อ่ะ ส่วนไปก็มา pause นะฮะ อุ้ยไม่ใช่ pause ดิ เออ เออ กดพักอ่ะ เออ กดหยุดเล่นอ่ะ <coughs> เอ่อ แป๊บหนึ่ง กินน้ำ โอเค ก็ เอฟ สาม เนี่ย เป็นปุ่ม มันแล้วแต่คนจะตั้งอ่ะ เออ พูดง่ายๆ ของผมตั้งไปตรง เอฟ สาม มันคือ เอ่อ สมมุติว่าเราถ่ายอยู่ใช่ไหม แล้วเราอยาก แล้วเราอยากจะตัดคลิป เอ้ย ไม่ใช่ตัดคลิปดิ แบบอยากจะพักคลิปไว้สักแป๊บหนึ่งอะ สมมุติว่าผมไปกินน้ำใช่ไหม แล้วผมจะไป แล้วผม ถ้าผมไปนาน ผมก็จะกดพักคลิปไว้ก่อน แล้วก็กลับมาค่อยกดถ่ายต่ออีกทีนะฮะ โอเค เข้าใจเนาะ แล้วก็อันที่สาม ชัตเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่ชัตเตอร์ เออ ช่างมันนะ ก็ กดถ่ายหน้าจอละ ของผมเลือกเป็น เอฟ หก นะฮะ เป็นการถ่ายภาพหน้าจอ โดยการที่เรากดเข้าโปรแกรมนี้ก่อนนะ ไม่ ไม่ใช่พวกที่แบบ เอ่อ ไปกดอะไรวะ ปุ่ม Play Print Screen เนี่ย ตรงเนี้ยดูตรงแป้นอะไม่ใช่นะถ้าถ้าเรากดตัวเนี้ยไอ้ Print Screen อะเราต้องหาโปรแกรมไอ้พวกประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยว ผมลองนะ ปึ๊บ อืม Print Screen กดทีนึง แล้วก็เข้าโปรแกรมอันนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ใคร แล้วเราก็มากด Ctrl V ตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหม แคปแปะ ปึ๊บ อ่า นี่ครับ อ่า นี่คือผมยังไม่ได้ใช้ของไอตัวโปรแกรมนี้นะ เนี่ย โปรแกรมนี้จะเป็นการถ่ายภาพหน้าจอ อ่า งั้นผมลองแบบไม่กด Print Screen นะ นี่ผมกดให้ต่อหน้าดูเลย อ่า นี่ ปึ๊บ กดเสร็จละ อ่า มันไฟล์ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในที่ผมเก็บไว้ใน save ไว้แหละ กับที่ถ่ายวิดีโอ B'ass Takanashi แล้วก็ B'ass Takanashi อีกทีนึง B'ass Record นี่จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ช้าหน่อย รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กดให้ดูเลย โอเค อ่า ร้อน <laughs> อยู่ไหนวะ อ่า พิมพ์ถึงไหนอะ hotkey ใช่ไหม ส่วนไอ เอฟ สี่ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยได้ใช้สักเท่าไหร่ Tiger นะ อ่ะ โอเค ไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ไอตัวนี้ก็ เออ เป็นไว้สำหรับเรา สมมุติว่าอยากให้ใครรู้ใช่ไหมเวลาเราถ่ายปุ๊บ แบบว่า แบบเราเจาะจงโปรแกรมอะไรอะไรอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ แบบเมาส์เรามันเลือนลางอ่ะ แบบเขาไม่เห็นอ่ะ อย่างของผมไม่ค่อยเห็นอ่ะ แล้วเรากดตัวนี้ใช่ไหมปุ๊บ ติ๊กเข้าไป เราถ่ายปุ๊บ แล้วมันจะกดแบบมีเป็นสีเป็นสีเหลืองอะไรวับวับอะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่า อันนี้คือ อันนี้แหละครับ นี่ก็ save อ่า save ผมบอกเรียบร้อย ต่อไปก็เวลาของการถ่ายวิดีโอนะฮะ เวลาแบบว่าที่เราจะถ่ายแล้วมันให้ จะถ่ายถึงครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้แล้วก็ ตั้งค่า min กดปุ๊บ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 อืมเอ้ยแต่อย่าลืมกดตัวนี้นะ อันนี้คือผมปิดไว้อยู่ กดไปเลื่อน ไม่ต้องกดเลื่อนก็ได้ กดปุ๊บ กดพิมพ์ไป สามศูนย์ ครึ่งชั่วโมง เอาอีกกี่วิ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งวิ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ แล้วก็มันจะมีขึ้นตรงนี้อีก เราจะ เริ่มเลยไหม เริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนไหน start new record แล้วก็ exit โปรแกรม ระหว่างเราปิดโปรแกรมนี้คือ ถ่ายเสร็จแล้วคือปิดโปรแกรมออกไปเลย อันนี้คือผมตั้งนี้ไว้ดีดีกว่าจะดีสุดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเป็นการถ่ายจังหวะมันเลย แบบถ่ายไปเรื่อยๆแหละอ่ะ โอเคนะ อ่ะโอเคหมด อ่ะสำหรับสามตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน มันไม่เกี่ยวแล้วนะนะ ไอตัวนี้มันไม่สำคัญนะฮะ โอเคก็เป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขี้เกียจถ่ายยาว พอดีวันนี้ผมถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งคือเกมโอสุนั่นแหละ โอเค วันนี้ผมก็ถ่ายน้องลูฟี่ของเรานะครับผม โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม แม่ เห็นลีอาสมาเต้ตรงนี้นี่มันช่างเหมาะเจาะซะเหลือเกินกับคนนิโกะแต่คนนิโกะรูปเล็กเกินไปอ่ะ อ่าเสียงทอกมาพอดี <laughs> โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม